สวัสดีค่ะ คุณครูจะมาบอกวิธีการส่งงานที่ง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ลิงก์ใบงานจากคุณครูไปแล้วนะคะ ก็พิมพ์ชื่อสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ศึกษาคลิปการสอนของคุณครูนะคะ
การรวมจุดหรือการเชื่อม
เนี่ยศึกษาเสร็จแล้วเราก็มาอ่านโจทย์อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยจากภาพเนี่ยภาพสีส้มเนี่ยคือสัญลักษณ์ใดนะคะ ก็ตอบเป็นการตัดสินใจหรือเป็นกระบวนการนะคะ ถ้าเลือกการตัดสินใจก็ติ๊กแบบนี้นะคะ อ่าตอบได้อันเดียวนะคะ ก็คลิกตอบตอบตอบมาจนถึงปุ่ม finish อ่าหลังจากกดปุ่ม finish แล้วนักเรียนก็พิมพ์ชื่อสกุลชั้นเลขที่แล้วก็กดส่ง แค่นี้เองนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆนะคะ อย่าลืมชื่อชั้นเลขที่ แล้วอย่าลืมส่งงานครูให้ครบทุกคนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในใบงานหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ